มารถแข่งขันได้วันนี้จอยคอยค้นพบครับว่า อะไรที่ทำให้ทุกคนเข้ามาแล้วสามารถใช้ประโยชน์ จากสิ่งที่เราสามารถจัดให้ ทำให้ผู้คนเนี่ยสามารถใช้ระบบเนี่ย ไปพัฒนาตนเอง ไปทำธุรกิจด้วยตัวเองโดยไม่ต้องลงทุนมาก วันนี้เรานึกถึงหรือถามหา ว่าจะทำอาชีพสักอาชีพหนึ่ง ท่านต้องคิดหนักเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจก็อย่างนี้ความไม่แน่นอนของราคายกตัวอย่างอย่างเช่นว่าราคาพืชผลก็ดี พูดถึงการแข่งขันว่าวันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนไป สิ่งที่เป็นการสร้างธุรกิจเพื่อให้เติบโตแบบยั่งยืนไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน เพราะวันนี้ธุรกิจ ไม่ได้เป็นการที่ต้องทำแล้วทำแบบรูปแบบเดิมๆยกตัวอย่างเช่นถ้าเรานึกถึงรถยังต้องไฮบริด วันนี้อะไรอะไรก็ต้องเอามาผสมผสานกัน วันนี้รูปแบบการค้าที่จอยคอยเราสร้างฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ถ้าเรานึกถึงฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เรานึกถึงมือถือ วันนี้มือถือที่มีฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่ไม่ทันสมัย
ก็
ก็สู้ไม่ได้ไม่ได้สามารถอยู่ในตลาดได้
เอ่อที่นั่น
แต่วันนี้อะไรล่ะ
ยังไม่ได้สร้าง
ที่ทำให้รูปแบบชีวิตเปลี่ยนไปเพราะมือถือ
อาคาร
ทำให้คนสนใจแต่เรื่องคอนเทนต์ต่างๆธุรกรรมต่างๆหรือข้อมูลต่างๆผ่านมือถือแน่นอนครับพอมือถือเข้ามาทำให้ทุกอย่างในสังคมเปลี่ยนไปวันนี้จอยคอยก็ไม่ได้
มีเรื่องอะไรดีไม่ใช่สิ
มองสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ เป็นอุปสรรคแต่กลับมองว่าถ้าคนส่วนใหญ่นิยมอะไรเราเอาสิ่งที่คนนิยมไปแหละมาทำให้ก่อเกิดประโยชน์ ทำสิ่งที่คนชอบถ้าคนส่วนใหญ่ชอบที่จะมีมือถือเราสร้างฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่ไม่ได้เหมือนกับห้างหรือว่าไม่ได้เหมือนกับธุรกิจมือถือแต่เป็นการผสมผสานถ้าเรานึกถึงสตีฟ จ็อบส์ว่าวันนี้เขาสร้าง iPhone เพราะเอา iPod กับ iPad มารวมกัน จึงไม่ได้เป็นแค่โทรศัพท์ วันนี้จอยคอยก็ไม่ได้ทำแค่ขายตรงที่เป็นแค่ขายตรง เราเอาทั้งค้าปลีกค้าส่งขายตรงมารวมกันคิดต่อยอดแล้วก็วิจัยจนค้นพบว่าคนในธุรกิจไม่ว่าจะสังคมไหน ต้องมีผู้บริโภคต้องมีคนขายของ ต้องมีคนเอาของไปขาย ต้องมีคนที่เอาของเข้ามาขาย อะไรเราจะตอบโจทย์ที่ทำให้ทุกคนสามารถได้ประโยชน์ร่วมกันในองค์กรนี้ที่นี่จึงได้คิดโมเดลธุรกิจแบบใหม่ที่ทำให้ทุกคนเข้ามาใช้ประโยชน์จากระบบ